อ่ะสวัสดีทุกคนที่เข้ามาด้วยนะ อ่ะก็ เอ่อ ช่องนี้นะ ขอสักผู้ติดตามสักหนึ่งร้อยคนนะหนึ่งร้อยคนก่อน อืม ตอนนี้ก็ห้าสิบเจ็ดคนแล้ว อืม นะ ขอสักหนึ่งร้อยก็ดีใจแล้ว เออ อ่ะ เอ่อสำหรับคลิปนี้ก็จะมาอัดนะ เอ่อ จะมาอัดเพลงนี้ อืม เอ่อ เราอัดเพลงเกาหลีมาเยอะแล้วใช่ไหม ทีนี้จะอัดเพลงไทยบ้าง อืม เนี่ย เอ่อ เราจะอัดเพลงนี้ อืม นี่ เนี่ยทุกคน ก็คือตั้งแต่สิบสี่ล้านน่ะ คือเรายังไม่ได้เข้ามาฟังเลยนะ เออ ก็ชอบเพลงนี้ตั้งแต่สิบสี่ล้านก็ยังไม่ได้ฟังเลย อ่ะ ดูนะว่าสิบสี่ล้านแล้วขึ้นมากี่นะ อันนี้เพิ่งฟังครั้งแรกเลยตอนสิบสี่ล้าน เออ อ่ะ ดูดิ เออ สิบสี่ล้านนะ แล้วขึ้นมาสามหมื่นนะ เออ สามหมื่น คือเราฟังตั้งแต่ยังไม่ถึงสิบล้านมั้ง คือเราเดาเอานะ เพราะว่าเราเริ่มฟังมานานแล้ว เออ เพลงนี้ฟังนานแล้ว อืม ก่อนรู้จักเพลงเกาหลีอีกฟังเพลงนี้จริง อ่ะ เนี่ย ก็เพิ่งฟังครั้งแรก เพลง ไอเพลงนี้พอสิบสี่ล้าน อ่ะ ก็ประมาณนี้แหละ อืม โอ้ย